สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Valor Pass นะครับซีซั่นที่ 42 นะครับมาดูซิว่า Valor Pass นี้นะครับ สมมติคุณซื้อล่วงหน้าเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาในการซื้อล่วงหน้าจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 นะครับ ก็ราวๆ 4 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สมมติคุณซื้อล่วงหน้านะในราคา 549 คูปองนะครับจะได้เป็น skin ของตูเรนกับ skin ของเซฟิร่าที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับ แล้วก็มีพวกเหรียญนะครับ Valor Pass 1เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็มีพวกกล่อง ผลงาน Valor Pass ด้วยนะครับหรือว่าค่าผลงาน 30 เลเวลเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการซื้อก่อนนะครับถ้าถามว่าการซื้อก่อนมันดีกว่ายังไงครับพี่นะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการที่เราซื้อก่อนเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเอาแต้มที่เหลือไปเล่นในพวกกิจกรรมวงแหวนได้ทุกคนนะครับ อย่างเช่นเนี่ย กงล้อโชคชะตาอะไรพวกนี้มันสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ โดยสมมติเราไม่ได้ซื้อก่อนเหมือนผมเนี่ย ผมซื้อในราคา299คูปองเนี่ยผมก็จะเก็บตาเหลือกทุกคน อีกตั้ง1,200คะแนน คุณคิดว่าผมเก็บทันปะล่ะ ดูดิ เก็บไม่ทันนะครับ ฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ skin อย่างพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องรอดูนะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับในข้างหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกแบบนึงนะ ต้องคอยดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู skin Valor Pass ทั้ง 2 skin นะครับ ได้แก่ skin ของตูเรนกับ skin ของแอนเนตนะครับว่ามี skin ไหนสวยสวยๆบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกัน ไปดูกันเลย let's go ไปและนี่นะครับก็คือ skin ของตูเรนนั่นเองนะครับ skin Valor Pass นะครับเป็นโทนสีม่วงๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเห็นว่าโมเดลมันแอบคล้ายๆ skin หนึ่งของตูเรนอยู่นะ Flaming Dragon อะไรสักอย่างของตูเรนนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการเปิดตัวและนี่ก็เป็นชุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเร็วๆนะ นี่เป็นแค่เอฟเฟกต์การเปิดตัวแล้วก็พวกเอฟเฟกต์ skill เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น skill นะครับ แล้วก็อันนี้ passive skill นะครับ ที่ธรรมดาเป็นสีม่วงนะครับ เนี่ยถ้าเป็นธรรมดา skill 1 skill 3เนี่ยประมาณนี้เลยนะสำหรับ skin ของตูเรนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะสวยหรือเปล่าสำหรับ skin Valor Pass ซีซั่นนี้นะส่วนตัวผมว่ามองว่า เฉยๆว่ะทุกคนเอาจริงๆนะครับแล้ว skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ warp เนี่ยนะอย่างที่เรารู้เลยนะเพราะว่าเป็น skin ในระดับนี้ไม่แต่สีส้มนะครับซึ่งปกติเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะสำหรับ skin ของ Valor Pass นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ของแอนเน็ตกันเลยไปดูกันเลยและนี่นะก็คือการเปิดตัวของ skin แอนเน็ตนะครับเป็น skin Valor Pass นี่แหละครับมาคู่กับตัว skin ของตูเรนนะครับโอเครูปแบบการเปิดตัวเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill ข้างในกันเลยนะครับ อันนี้เป็น Ultimate Skill นะครับนี่เป็นแนวแบบสีม่วงๆนะ skill 1 skill 2 skill 1ปุ๊บนี่เป็นแบบนี้คล้ายๆ skin ของเอลิสเหมือนกันนะทุกคน skill 2ปะดูเร็วๆครับดูเร็วๆไง เฟียทุกคนคิดว่ายังไงคิดว่าสวยหรือเปล่าหน้าเต็มหรือไม่เต็ม10ให้เท่าไหร่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะสำหรับ skin นี้นะครับส่วนตัวผมมองว่า มันก็เฉยๆนะผมรู้สึกว่า Valor Pass ซีซั่นนี้ไม่ค่อยสวยทุกคนแต่ถามผมเอาไหมผมน่าจะต้องเอานะเพราะว่าผมจะเอาต่อเนื่องนะครับ Valor Pass ต่อเนื่องนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วโอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะสวัสดีคุณพันศิษย์ด้วยนะครับเพื่อนร่วมทีมสำคัญนะครับกดโซ่ที่โรทีไร ดาวผมไม่เคยได้เลยครับบางเกมเนี่ย carry 4ตัวนะสวัสดีคุณภสินด้วยนะครับสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับผมมองว่ากิจกรรมนี้ถ้าจะเปิดขายเลยไม่ต้องลุ้นทำกิจกรรมผมว่าราคาก็พอๆกันนะบางทีเล่นกิจกรรมราคาแพงกว่าขึ้นอยู่กับดวงใครดาวมันดวงใครดวง <laughs> ดวงใครดวงมันนะแต่กิจกรรมนี้เรายังได้ skin อื่นพร้อมกันไปด้วยดีอย่างเสียอย่างครับใช่เลยครับจริงๆมันมาขายอย่างเดียวก็ได้นะแต่ว่ามันทำให้ดูมีมิติไงสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเหมาตู้เท่าไหร่บอกไปแล้วนะครับลง rank ทำยังไงดีนะครับเจอพวกความดาวนะครับรายงานฟ้อง GM ครับทักไปที่เพจ Garena RoV Thailand แล้วก็บอก GM ได้เลยนะครับสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับมูราดผม มาเล่นในกิจกรรมนี้ไม่ไหวครับน่าจะแพงเกินประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะที่ผมไปดูมาก็ 1,659 คูปองนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับครั้งเดียวได้3ดาวอีก2ครั้งต้องสุ่มยังไงให้ดาวเพิ่มนะครับ การันตียาวๆครับผม ยาวๆเพราะว่าเขาน่าจะไม่ดูคลิปเราไม่จบนะครับ สวัสดีคุณ โดนัทด้วยนะครับสวัสดีคุณนายทีนด้วยนะณัฐวุฒิณัฐวิทยวัฒน์นะครับสวัสดีคุณมอนซ่าด้วยนะครับผม มอนซ่านะจริงๆด้วยสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะสวัสดีคุณกายกันเนอร์ด้วยนะครับนี่สวัสดีคุณอาทูเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับสวัสดีคุณซิเนโอด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับก็อย่างที่เห็นว่า รอบนี้เนี่ยมีคนแบบว่าที่ผ่านไปผ่านมาดูคลิปเราจบหลายคนเหมือนกันนะครับขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปจนจบแล้วกันนะสำหรับใครดูคลิปนี้จบพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า2 4นะครับแล้วก็เต็ม10 skin ของตูเรนกับ skin ของแอนเนตมัดรวมกันทุกคนให้เท่าไหร่ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผมให้อยู่ที่ ทุกคนอย่าตกใจนะ5เต็ม10นะครับ 5 เต็ม 10 จริงทุกคน ถ้าถามว่าพี่ไม่อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆผมพี่ไม่ชอบขนาดนั้นผมรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะมันแล้วแต่ส่วนบุคคลนะ บางคนก็อาจจะให้เต็ม10เต็ม10จะเต็ม10 8เต็ม10 9เต็ม10นะส่วนตัวผมก็เลยให้อยู่ที่5เต็ม10นะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเลยรู้สึกว่า มันเฉยๆแล้วล่ะสำหรับ skin แนวอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ทุกคนเอาจริงแต่ว่าผมเลยนะมันคือแค่ความคิดของผมนะทุกคนคิดต่างกันได้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนประมาณตี 4ตี 5เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับ วงแหวนเวทนะครับรู้สึกว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูกันที่ นี่กันก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการสุ่ม skin ของบอลไฮนะครับสำหรับวันนี้นะ ผมอยากได้ skin บอลไฮมากเลยทุกคนผมทนไม่ไหวนะครับ <laughs> ผมทนไม่ไหวแล้ว มันมีกิจกรรมอะไรที่รับคูปองผมเติมไปเท่าไหร่แล้วนะ โบนัสเติมคูปองนี่ไง เย้ได้มา10คูปองเพิ่มไปอีก ผมเสียไปตั้ง200 บาทผมไม่ได้อะไรเลยทุกคน แม่ง item จบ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  จบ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 เฮ้ย ดูตังกูไปเยอะเหลือเกินในเวนนะคำแหวนเวทโอเคจัดไปทุกคน RPL จงเจริญ let's go ผมขาดอีก3อันใช่ปะ1 2 3เย้ เรียบร้อย เราได้แล้วอ้าวไปไหนแล้วล่ะ ทุกคนในที่สุดผมว่าได้ skin แวน skin นี้แล้วว่าผมสะสม skin แวนอยู่แล้วไงวะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าผมจัดละ <laughs> ผมไม่รู้อะผมก็แค่อยากได้เฉยทุกคน ความชอบส่วนบุคคลนะอันนี้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะพาทุกคนไปดูแมวนะที่ผมให้อาหารแมวนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนจะได้แจกวันพายกันแล้วนะครับรอดูเลยนะบ๊ายบายเจอกัน
แซบตีเลยครับแซบตีเลยครับแมวเหมียวแมวเหมียว สวยตีไหมครับน้องแมว อันนี้ผมเองนะผมเองนี่คือผมเองนะทุกคน ปะเห็นผมปะ ที่ผมซื้อมาเห็นปะที่ผมถ่ายไปลงอ่ะ จะหาว่าเฮ้ยพี่ไปเอาของใครมา ไม่ของผมนี่แหละของใครล่ะ
แมวเหมียว แมวเหมียว แมวเหมียว
กินไม่สนใจทุกคนแต่เข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวน้องจะวิ่งหนีนะ